พระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันสิริจันโท วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ยศเสกรุงเทพมหานคร ควรพวกเราทั้งหลาย คิดดูให้เห็นโทษ และคุณแห่งความตายเสียให้ชัดใจ ผู้มีปัญญาไม่ควรประมาทความตาย ให้เห็นว่าเป็นสมบัติสำหรับตัวเรา เราจะต้องการในการอันสมควร คือความตายมาถึงเราสมัยใด สมัยนั้นแหละ ชื่อว่าการอันสมควร ไม่ควรจะเกลียด ไม่ควรจะกลัว สังขารทั้งหลาย คือสัตว์ที่เกิดมาในไตรภพ จะหลีกหลบให้พ้นจากความตายไม่มีเลย เมื่อมีความเกิดเป็นเบื้องต้นแล้ว ย่อมมีความตายเป็นเบื้องปลายทุกคน ในหนึ่ง ให้เอาความเกิดความตาย ซึ่งมีประจำอยู่ทุกวันเป็นเครื่องหมาย เมื่อพิจารณาถึงความตาย ก็ต้องพิจารณาถึงความป่วยไข้ และความแก่ ความชรา เพราะเป็นเหตุเป็นผลกัน ให้พิจารณาถึงพยาธิความป่วยไข้ว่า พยาธิธัมโมมหิ พยาธิอนัตติโต เรามีความป่วยไข้ เป็นธรรมดาจะข้ามล่วงพ้นไปจากความป่วยไข้หาได้ไหม ถ้าแลพิจารณาเห็นความชราอันเป็นปัจจุบันได้ ก็ยิ่งประเสริฐ ความระงับสังขารทั้งหลายนั้น ท่านมิได้หมายถึงความตาย ท่านหมายถึงวิปัสสนาญาณและอาสวัคยญาณ คือปัญญารู้เท่าสังขาร รู้ความสิ้นไปแห่งอาสวะ เป็นชื่อของพระนิพพาน เป็นยอดแห่งความสุข